สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 นะครับก็มีความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะมาฝากกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาอยู่เสมอว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังคงให้การสนับสนุนอาร์เตต้านะครับด้วยงบประมาณการใช้จ่ายในการเสริมทัพแม้ว่าอาร์เซนอลจะชวดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามแผนในการเสริมทัพเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยตัวเลขที่อาร์เซนอลจะสามารถใช้จ่ายได้นะครับในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมด้วยรายชื่อนักเตะที่อาร์เซนอลให้การติดตามในการที่จะนำมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับ เริ่มต้นกันที่งบประมาณการเสริมทัพนะครับข่าวบอกว่าทางด้านโครเอนเก้เนี่ยจะสนับสนุนอาร์เตต้าในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งแม้ว่าจะไม่ได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามโดยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยคาดว่าจะเป็น180ล้านปอนด์นะครับซึ่งเข้าใจว่าไม่ได้รวมเงินที่จะได้มาจากการขายผู้เล่นซึ่งเราได้ส่งผู้เล่นออกไปยืมตัวจำนวนมากแล้วก็มีหลายรายนะครับที่มีแนวโน้มจะนำรายได้เข้ามาสู่สโมสรซึ่งผมก็หวังว่ารายได้ที่เข้ามานั้นเนี่ยก็จะมาทำให้ตัวเลขการเสริมทัพเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับอาจจะขึ้นไปถึง250ล้านปอนด์ก็เป็นได้ทีนี้เนี่ยรายได้ซึ่งจะมาจากการขายนักเตะเนี่ยมันก็มีบางรายเนี่ยเราขายไปแล้วนะครับอย่างเช่นมาร์คโรปานอฟกับมาเตโอเกนโนชีเนี่ยซึ่งก็รวมกันแล้วได้ประมาณ15ล้านปอนด์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการนำเสนอแล้วก็รวมตัวเลขค่าตัวของลูคัส ซอเรล่าไปด้วยนะครับซึ่งก็ประมาณสัก12ล้านปอนด์อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าล่าสุดมีข่าวที่เรียกได้ว่าพลิกความคาดหมายนะครับโดยตามข่าวบอกว่าทางด้านฟิออเรนติน่าเนี่ยเลือกที่จะไม่ซื้อขาดทางด้านลูคัส ตอเรล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วลูคัส ตอเรล่าเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากผู้บริหารของฟิออเรนติน่านะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ก็เพิ่งจะออกมาบอกว่ามิดฟิลด์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของทีมฟุตบอลนะครับถ้าเกิดมิดฟิลด์มีคุณภาพเนี่ยทีมมันก็จะมีคุณภาพตามไปด้วยทำนองแบบนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตอเรล่าจะถูกซื้อขาดโดยสโมสรฟิออเรนติน่านอกจากนี้เนี่ยตามข่าวรายงานว่าลูคัส ตอเรล่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้าง popular นะครับในหมู่แฟนบอลของฟิออเรนติน่าในช่วง 3-4 เดือนหลังสุดเนี่ยนะครับเขาก็เป็น Player of the Month หรือว่าเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรมา 3 จาก 4 เดือนหลังสุดนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจที่ข่าวนี้มันออกมาแต่ว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยลูคัส ตอเรล่าก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับก็ใช้รูปนี้ก็ไม่ได้มีคำพูดอะไรมากมายแต่ว่าก็มีการโพสต์รูปนี้ขึ้นมาพร้อมกับอีโมจิแปลกๆนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวต้องการจะมาสื่อสารในเชิงตอบโต้ข่าวที่ออกมาหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้ตกลงกับทางด้านฟิออเรนติน่าแล้วเรียบร้อยก็ได้ไม่งั้นเขาคงไม่โพสต์รูปที่โชว์เสื้อแบบนี้นะครับฟิออเรนติน่าเองก็อาจจะใช้วิธีการปล่อยข่าวในเชิงที่จะมากดดันอาร์เซนอลว่าอาจจะไม่มีการซื้อต่อลูคัส ตอเรล่าก็ได้ซึ่งก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลไม่ได้มีลูคัส ตอเรล่าอยู่ใน plan เนี่ยอาจจะรีบลดราคาเพื่อที่จะขายลูคัส ตอเรล่าออกไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนนักเตะที่อาร์เซนอลมีแนวโน้มที่จะนำเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านตระกูลโคเอนเก้ให้มาเสริมทัพเนี่ยอาจจะไปจับจ่ายกับนักเตะเหล่านี้นะครับคนแรกเลยก็ตอนนี้เหมือนว่าให้ความสนใจกับเมมฟิสเดปายของบาร์เซโลนานะครับจริงๆเมมฟิสเดปายเนี่ยก็ย้ายมาจากลียงก็ย้ายมาจากลียงนะครับเพื่อที่จะมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงปี 2 ปีที่แล้ว หลังจากย้ายมาเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากชาบิเอร์นันเดสมาเนี่ยเจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้รับการการันตีอนาคตสักเท่าไหร่ก็เนื่องด้วยบาร์เซโลนาเนี่ยมีปัญหาด้านการเงิน แล้วก็ชาบิเอร์นันเดสเองก็มีไอเดียในการที่จะทำทีมของตัวเอง ซึ่งก็อาจจะไม่ได้รวมเดปายเป็นผู้เล่นสำคัญในแผนการทำทีมนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาว่าเมมฟิสเดปายเนี่ยจะเอายังไงนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำคัญ แล้วตอนนี้เท่าที่ทราบบาร์เซโลนาก็ยื่นข้อเสนอไปที่เลวานดอฟสกี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เข้าใจว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยก็คงจะมีค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นมันก็จะเป็นภาระด้านการเงินของบาร์เซโลนาพอสมควรก็ไม่แปลกใจถ้าเขาจะมีการพองถ่ายนักเตะบางรายที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปนะครับ ส่วนนักเตะอาร์เซนอลที่เล่นอยู่ในสเปนอย่างเฮกเตอร์เบรินเนี่ยก็ปีนี้ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับเป็นกำลังสำคัญของเรอัลเบติสในการคว้าถ้วย โคปาเดเรแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปปีหน้าด้วยนะครับโดยวันนี้มีรายงานข่าวได้มีการพูดถึงอนาคตของเฮกเตอร์เบรินนะครับว่าจะเป็นยังไงในปีหน้า ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนก็ให้ความเห็นว่าเขามองไม่เห็นเลยนะครับว่าเบรินจะได้อยู่กับอาร์เซนอลต่อคืออาจจะไม่ได้อยู่เพราะนักเตะและไม่อยากอยู่ด้วย แล้วก็อีกทางหนึ่งก็โรมาโนคงเชื่อว่าด้วย ขุมกำลังของทีมตอนนี้เขามองว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะมองหา นักเตะที่เขารู้สึกว่ามันมาเติมเต็มความแข็งแกร่งของสโมสรได้ดีกว่าเบเยรินนะครับฟาบิโอ โรมาโนบอกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเบเยรินจะได้อยู่ในอาร์เซนอลต่อในปีหน้านะครับ นักเตะอีกคนหนึ่งซึ่งมีข่าวว่าตอนนี้อาร์เซนอลก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับโดยเป็นนักเตะที่ทางด้านฟูแล่มเนี่ยยืมตัวมาจากชัคตาร์โดเนตนะครับชื่อโซโลมอนซึ่งทางด้านโซโลมอนเองเนี่ยก็เคยได้รับการยกย่องเปรียบเทียบกับทางด้านเอเดนอาซาเลยทีเดียว โดยตอนนี้มีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอเวอร์ตันไบรตันแอสตันวิลล่าเซาท์แฮมป์ตันอะไรแบบนี้ก็ให้ความสนใจอยู่นะครับก็เนื้อหอมไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนคนที่เราเคยตามอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับคือมันเกมซื้อขายนักเตะเนี่ยมันพลิกได้ตลอดเวลานั่นแหละนะครับข่าววันนี้อาจจะเสนอไปทิศทางหนึ่งอีกวันหนึ่งก็จะเสนอไปอีกทิศทางหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเปาโลดิบาล่าเนี่ยก็กลับไปกลับมาขึ้นอยู่กับว่าเราจะฟังสื่อไหนนะครับเพราะแต่สื่อบางทีก็รายงานไม่ตรงกันคือต้องรอให้สื่อใหญ่ๆจริงๆรายงานแล้วก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันมันถึงจะพอยืนยันได้นะครับตอนนี้มันก็มีข่าวทั้งบอกว่าเจ้าตัวเลือกแล้วคือไปอินเตอร์มิลานแต่ถ้า common sense ของเราก็คือเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวเนี่ยคือรักยูเวนตุสรู้สึกเสียอกเสียใจมากที่ต้อง ลายูเวนตุสแล้วจะลายูเวนตุสแล้วจะไปเล่นกับอินเตอร์มิลานมันก็คงจะดูเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้นะครับเป็นคนที่ไม่น่ารักอ่ะคือไปฟูมไฟเสียอกเสียใจที่จะต้องจากกันแล้วสุดท้ายมันก็ไปคบคนใหม่ที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือว่าที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดูใจร้ายไปนิดนึงซึ่งผมเชื่อว่าดิบาร่าไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้ผมว่าวิถีของฟุตบอลเนี่ย นักเตะในอิตาลีเนี่ยเขาเล่นอยู่ในอิตาลีแล้วก็ย้ายข้ามทีมกันเป็นว่าเล่นมันเรื่องของความจงรักภักดีต่อสโมสรเนี่ยมันหาได้ยากจากฟุตบอลสมัยใหม่นะครับ อีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจในดิบาร่าก็จะเป็นทางด้านของโรม่าของโจเซ่มูรินโญ่แต่ข่าวเนี่ยมันออกมาอาจจะเพียงเพราะว่าฟรานเชสโก ตอตติซึ่งเป็นตำนานของโรม่าเนี่ยเขาชื่นชอบในฝีเท้าของดิบาร่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องไปเล่นฟุตบอลการกุศลของเอโต้นะครับซึ่งก็ทำให้เขาจะต้องเจอกับดิบาร่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็จะไปคุยกับดิบาร่าเขาจะไปชักชวนดิบาร่าไปกล่อมดิบาร่าให้มาเล่นให้กับโรม่านะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเพราะว่าถ้าเขาจะกล่อมจริงๆเขาจะมาพูดผ่านสื่อทำไมใช่ไหม การพูดผ่านสื่อมันก็ผมว่ามันจะออกแนวพูดทีเล่นทีจริงอ่ะคือถ้าคุณจะเอาจริงคุณไปกล่อมเงียบๆไม่ได้ทำให้กระตกกระตากอะไรแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวทีมอื่นก็จะไหวตัวทันแล้วเขาก็จะไปชิงเล่นเกมเร็วเดี๋ยวทางโรม่าก็จะเสียเปรียบอีกนะครับแต่ยังไงก็ตามตอตติเองก็ได้เปิดช่องอยู่เหมือนกันว่าแต่เขาไม่รู้ว่าทางโรม่าเนี่ยจะคิดเหมือนเขาไหมมันก็เหมือนกับว่าเขาพูดของเขาเองนะครับเขาไม่ได้คุยกับโรม่าด้วย อีกคนหนึ่งที่เนื้อหอมมากๆนะครับก็คือดาร์วินนูเนสคนนี้เนี่ยก็เห็นว่าแมนยูจะเอาให้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่แมนยูที่สนใจเขาประเด็นก็คือเขาต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นเขาจะไปไหนข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะไปปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เอ็มบัปเป้ต่อสัญญาแล้วเพราะในการที่จะไปดึงตัวนักเตะคนอื่นๆมาเนี่ยผมว่ามันก็เริ่มยากแล้วนะเพราะมูลค่าของสัญญานั้นมันก็เยอะมากๆแล้วไปแล้วจะไปเล่นตรงตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยมีทั้งเนย์มาร์เมสซี่เอ็มบัปเป้ไหนเจ้าเอ็นคุนคูกลับมาอีกนะครับเอ็นคุนคูนี่ก็เนื้อหอมมากนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ข่าวหายไปจาก หน้าฟีดพอสมควรแต่ว่าที่มีข่าวล่าสุดก็เหมือนบอกว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายแต่ก็ต้องดูว่าย้ายไปไหนนะครับ อีกคนที่เราให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนที่สุดก็คือกาเบรียล เชซุสมันเหลืออย่างเดียวเลยคือเขาอยากไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เราก็พูดไปแล้วแหละว่ามันมีโอกาสทุกอย่างมันดูเข้าทางอาร์เซนอลหมดยกเว้นเราไม่มีตั๋วตรงนี้แค่นั้นเองแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้มองตัวนี้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะไม่ได้มองตรงนั้นว่ามันคือจุดตัดสินใจอย่างเดียวที่เขามีอย่างอื่นด้วยที่อาจจะสำคัญกว่าเช่นเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของโอกาสลงสนามอะไรเงี้ยเพราะมันมีฟุตบอลโลกในเดือนพฤศจิกายนเพราะนักเตะเนี่ยต้องการจะลงสนามมากๆเราต้องขอบคุณฟุตบอลโลกมากๆนะครับเราไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะนักเตะส่วนใหญ่ก็อยากจะเล่นแต่เราจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่จูงใจคือเราให้โอกาสลงสนามเขาได้แน่ๆเราการันตีไปเราก็จะได้ใจนักเตะพวกนี้พอสมควรเพราะเขาต้องการจะไปเล่นฟุตบอลโลกอันนี้คือผมว่ามองเป็น สิ่งที่เราอาจจะได้เปรียบบางทีมที่เขามีขุมกำลังสำคัญอยู่แล้วนะครับเอาอย่างสเปอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดนักเตะจะไปถามว่าแฮร์รี่เคนอยู่ไหมถ้าแฮร์รี่เคนยังอยู่ซนยังอยู่แล้วคุณจะไปเล่นตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับอีกคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากๆก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วเขาก็ฝีเท้าดีมากๆด้วยนะครับหลายทีมก็ให้ความสนใจนะครับแมนยูอาร์เซนอลเชลซี ไม่เกี่ยวแมนยูอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแล้วตอนนี้ก็มีทอตแนมฮอตสเปอร์เข้ามาอีกนะครับโดยประเด็นสำคัญคือเจ้าตัวเนี่ยอยากจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่ากับทีมไหนก็ได้นี่คือผมก็เอามาตามข่าวนะมันก็มีแหล่งหนึ่งที่บอกแต่ว่าไม่รู้เขาเขียนเขาขึ้นมาเองหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละมันมีข่าวมาเราก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาต้องการจะเล่นกับทีมไหนก็ได้ที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะอาร์เซนอลยื่นไปแต่จะรอแมนยูตอนหลังมีกระแสข่าวบอกว่าจะเลือกอาร์เซนอลเหนือแมนยูเพราะดูเหมือนอาร์เซนอลจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วตอนนี้มีชื่อของสเปอร์ขึ้นมาอีกแล้วนักข่าวอาจจะเต้าขึ้นมาเองเพราะว่าตอนนี้สเปอร์คือทีมที่กำลังจะได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้ามองแค่ 3-4 ทีมนั้นมีนิวคาสเซิลด้วยนะครับยังไงก็ตามมันก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นไปแล้ว90ล้านยูโรก็ประมาณ 76-77 ล้านปอนด์แต่ผมก็เชื่อว่าราคานี้ซื้อไม่ได้หรอกแต่อาร์เซนอลคงจะชิมลางก่อนยื่นไปก่อนแต่การจะยื่นไปเนี่ยมันก็บอกเราได้อีกอย่างหนึ่งนะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่เสียเวลาไปยื่นนะถ้าเขาคุยนักเตะไม่รู้เรื่องก็นั่นแปลว่านักเตะเนี่ยโอเคหรือเปล่านักเตะเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับสัญญาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทางด้านสโมสรต้นสังกัดเนี่ยยอมรับค่าเหนื่อยนี้ผมก็มองอีกมุมหนึ่งนะว่ามันมีความเป็นไปได้แบบนี้นะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแต่ตอนนี้น่าจะเริ่มยากแล้วก็คือทางด้าน แทมมี่อับราฮัมนะครับอดีตนักเตะเชลซีซึ่งไม่ได้รับโอกาสในยุคของทูเคิลก็ย้ายไปร่วมทีมโรม่าของโจเซ่ มูรินโญ่แล้วก็ทำผลงานได้สุดยอดมากๆทำสถิติเป็นดาวยิงชาวอังกฤษที่ไปยิงประตูได้สูงสุดในอิตาลีนะครับโดยถ้ามองในส่วนของสโมสรเองก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับที่ได้แทมมี่อับราฮัมไปตอนนั้นก็น่าเสียดายได้ข่าวว่านักเตะอยากจะย้ายมาอาร์เซนอลด้วยนะครับในเดือนมกราคมสุดท้ายเราก็ไม่ได้เลือกเขาผมแอบคิดนั่นแหละเราไม่มีตังค์อ่ะตอนนี้เรามีตังค์แล้วนะครับเพราะว่าตังค์เนี่ยมันอาจจะถูกเซตเอาไว้แล้วว่าแผนเนี่ยคือใช้จ่ายไป150ล้านปอนด์อีกปีนี้ก็จะได้อีก150หรือ250ด้วยซ้ำแต่อีก250เนี่ยผมก็มองว่ามันอาจจะรวมเงินที่ได้จากการขายนักเตะไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งถ้าไม่รวมนี่ก็ถือว่าเราแจ็คพอตโชคดีมากแต่ประเด็นก็คือมันจะมีเรื่องกฎการเงินเข้ามาควบคุมหรือเปล่าว่าเราใช้ได้ไม่มากขนาดนั้นแต่กฎการเงินเท่าที่ผมจำได้คือมันใช้จ่ายได้ขอให้ไม่เกินจากรายรับที่เราได้นะครับคือมัน balance ถ้ามีรายรับเข้ามาแล้วก็มีรายจ่ายออกไปมันโอเคแต่อย่าเกินรายรับที่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคถึงแม้ว่าจะมีกฎการเงินใหม่ออกมาโดยควบคุมการใช้เงินมากกว่าเดิมแต่มันก็จะเป็นแบบทยอยเริ่มปีนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเข้มข้นขึ้นนะครับยังไงก็ตามแทมมี่อับราฮัมเนี่ยมันยังพอมีโอกาสเพราะเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายขนาดค่าฉีกสัญญาของอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งตอนนี้อิซักถ้าเทียบผลงานกันกับแทมมี่อับราฮัมเนี่ยแทมมี่อับราฮัมน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ อีกคนหนึ่งที่กลับมา มีฟอร์มที่พอรับได้นะครับก็เป็นลูกโหม่งพิฆาตปราสาทเรือนแก้วไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับลูกโหม่งลูกนั้นเนี่ยมีราคาขึ้นมาเลยทีเดียวเพราะว่าเดิมเนี่ย ผมเรียกได้ว่าแฟนอาร์เซนอลเริ่มจะไม่เห็นค่าของคาเวตเลวินแล้วด้วยซ้ำอาร์เตต้ายังเหมือนมีข่าวว่าคิดหนักนะครับว่าจะยังคงให้ความสนใจนักเตะคนนี้อยู่ดีไหมหรือจะเปลี่ยนใจไปแต่ว่าด้วยเงื่อนไขต่างๆของเขาเนี่ยมันก็น่าสนใจเพราะว่าเขาเริ่มกลับมาทำประตูได้อีกแล้วแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยมันต่างจากนักเตะคนอื่นในอาร์เซนอลก็คือเขามีดีในลูกกลางอากาศด้วยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันในฤดูกาลนี้มันหมดแล้วถ้าเราจะต้องตัดสินใจตอนนี้นี่ก็ถือว่าเสี่ยงแต่ถ้ามันไม่แพงมากก็โอเคแต่ประเด็นคือตอนนี้เอเวอร์ตันรอดตกชั้นเนี่ยค่าตัวของเขาเนี่ยมันก็น่าจะอยู่แถว60ล้านปอนด์เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ติดตามกันนะครับต่อไปอีกคนนึงคือริชาร์ลิซอนที่เป็นกำลังสำคัญของเอเวอร์ตันเราได้พูดถึงเขาหลายหลายรอบแล้วแหละนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็รู้สึกจะ positive นะครับชื่นชมตั้งแต่คนนี้แล้วก็อยากได้มาร่วมทีมค่าตัวจะอยู่แถวๆ50ล้านปอนด์ เราก็จะทบทวนความทรงจำกันนิดนึงนะครับว่าอาร์เซนอลจะใช้เงิน250ล้านปอนด์ไปที่ไหนซึ่งตอนนี้มันก็มีนักเตะอย่างโคดี้กักโปซึ่งเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ด้วยนะครับในปีนี้แล้วก็มีผลงานการยิงประตูการแอสซิสต์เป็นกอบเป็นกำ ก็เจ้าตัวเองก็ดูเหมือนจะมีใจที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแต่ว่าดูเหมือนจะอยู่ที่โอกาสลงสนามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีทางเลือกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับที่อาร์เซนอลจะ move on ไปอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลก็เล็งไว้เหมือนกันเป็นนักเตะของ เฟนูร์ดรัสดัมเนี่ยก็เป็นหลุยส์ซินิเซราซึ่งก็ได้ฉายาว่าเป็น the next หลุยส์ดิอาสด้วยซ้ำไปนะครับซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว23ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป14ครั้งในทุกรายการนะครับก็เล่นอยู่ในทีมเดียวกับนักเตะตัวที่เราปล่อยยืมให้กับทางด้านเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมอย่างริชนิลเซนนะครับแล้วก็ทาง เฟนูร์ดก็บอกว่าคงจะไม่ได้ใช้บริการของริชนิลเซนต่อในปีหน้าเพราะว่าสัญญาของริชนิลเซนเนี่ยจะเหลือปีเดียวกับอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นปกติเขาจะไม่ปล่อยนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวเนี่ยไปยืมตัวแต่มันก็มีวิธีเลี่ยงนะครับคืออาร์เซนอลอาจจะต้องเรียกตัวกลับมาแล้วก็ประเมินแล้วก็ดูว่าต่อสัญญาไหมหรือจะปล่อยให้สัญญาหมดไปก็ถ้าต่อสัญญาก็จะเป็นการต่อสัญญาในลักษณะต่อเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ดูว่าพัฒนาได้ไหมจะปล่อยตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็อาจจะมีการต่อเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นกานิชาก้าเห็นไหมครับก็มีการต่อเพิ่มอีกปี2ปีอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจจริงจังแต่ว่านักเตะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ดูเหมือนว่าอยากจะไปเรอัลมาดริดแต่ตอนนี้มาดริดได้ข่าวว่าสนใจชัวเมนี่เป็นเป้าหมายที่จริงจังหลังจากที่พลาดเอ็มบัปเป้ไปแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าใครจะยื่นข้อเสนอที่ถูกใจยูริเทลมองมากที่สุด อีกตัวหนึ่งที่เราให้ความสนใจก็เป็นรูเบนเนเวสตัวนี้ก็ได้ข่าวว่าทางบาร์เซโลนาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจนะครับยังไม่มีเปลี่ยนแปลงจากตรงนั้นตอนนี้ก็เอาข้อมูลมาอัปเดตให้ฟังเท่าที่มีข่าวรายงานมาคนที่อาร์เซนอลน่าจะได้นะครับในซัมเมอร์นี้ผมว่ามีโอกาสมากๆก็คือทางด้านของอาตูเมโลซึ่งอาจจะออกมาในลักษณะของการสลับตัวกับทางด้านของปาเตหรือมีการเพิ่มเงินตามสมควรหรืออาจจะเป็นกาเบรียลมาร์กเยสซึ่งเราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับจะสลับหรือไม่สลับไม่รู้อาร์เซนอลอาจจะยื่นเงินไปเลยก็ได้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเลือกวิถีทางที่จะยื่นเงินไปให้กับยูเวนตุสแต่ทางยูเวนตุสเนี่ยเหมือนจะพยายามผลักดันดีลให้ออกมาในลักษณะการแลกตัวคือยูเวนตุสเนี่ยอยากได้มาร์กเยสแต่อาร์เซนอลเนี่ยอยากได้อาตูแต่ว่ายูเวนตุสเสียอาตูได้แต่อาร์เซนอลไม่อยากเสียมาร์กเยสอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะมาพร้อมกับ ดีลการสลับตัวถ้าเกิดว่าจะมีการสลับนักเตะหรือว่ามีการซื้อขายกันระหว่างอาร์เซนอลกับยูเวนตุสมันก็อาจจะมีการแนบนักเตะเหล่านี้มาเพื่อที่จะลดมูลค่าของนักเตะของเรานะครับนั่นก็คือ เวสตันแมคเคนนี่นะครับซึ่งคนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีฉายาเป็นกัตตุโซของอเมริกานะครับเพราะว่าเขาก็มีสัญชาติเป็นอเมริกันก็มีสไตล์คล้ายๆกับกัตตุโซกองเต้อะไรแบบนี้ผสมผสานกันไปอีกคนหนึ่งที่เราให้ความสนใจก็คือ อีคายกุนดูกันนะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ได้ข่าวเป๊ปกวาดิโอล่าเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะปล่อยนักเตะก็เข้าไปคุยอยู่ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคนที่เราได้แน่นอนแล้วแหละนะครับไม่พลาดแน่นอนคนนี้คือมาควินยอสซึ่งเป็นดาวรุ่งชาวบราซิเลียนซื้อมานี่มีแต่กำไรนะครับ basic ฟุตบอลนี้ก็ถือว่าพัฒนาได้แล้วก็ราคานี้ถูกกว่ามูลค่าความเป็นจริงมากๆถือว่าดีลนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับมาอาจจะเปรี้ยงถ้าไม่เปรี้ยงก็ขายไปนะครับไม่น่าจะขาดทุน